กามคุณห้าคือเครื่องจองจำในอริยวินัย วเสหะ วาเสหะ วาเสถะ เปรียบเหมือนแม่น้ำอจิรวดี น้ำเต็มเปี่ยม เสมอขอบฝั่ง การก้มลงดื่มได้ครั้งนั้น บุรุษผู้ต้องการฝั่ง แสวงหาฝั่ง ไปยังฝั่งประสงค์จะข้ามฝั่งไป เขามัดแขนไพล่หลังอย่างแน่นด้วยเชือกอย่างเหนียวแน่นที่ริมฝั่ง นี้วาเสถะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร บุรุษนั้นพึงไปสู่ฝั่งโดยโน้นจากฝั่งนี้แห่งแม่น้ำอจิรวดีได้หรือไม่ วาเสถะ ฉันนั้นก็เหมือนกัน กามคุณห้าเหล่านี้ในอริยวินัยเรียกว่า ข้อคาบ้าง เรียกว่าเครื่องจำจองบ้าง กามคุณห้าอะไรบ้าง คือรูปที่รู้ได้ด้วยตา เสียงที่รู้ได้ด้วยหู กลิ่นที่รู้ได้ด้วยจมูก รสที่รู้ได้ด้วยลิ้น โผฏฐัพพะที่รู้ได้ด้วยกาย อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารักเป็นที่ตั้งอาศัยแห่งความรักใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด วาเสถะ กามคุณห้าเหล่านี้ในอริยวินัยเรียกว่า ข้อคาบ้างเรียกว่าเรื่องเครื่องจองจำบ้าง วาเสถะ พวกพราหมณ์ผู้ได้ไตรวิชาผู้ยังลงใน สยบอยู่ หมกมุ่นอยู่ไม่มองเห็นโทษไม่มีปัญญาเครื่องสลัดออก พากันบริโภคซึ่ง อยู่ซึ่งกามคุณห้าเหล่านี้ เพราะพราหมณ์ผู้ได้ ไตร วิชาเหล่านั้น และธรรมที่ บุคคลให้เป็นพราหมณ์เสียง สมานทาน ประพฤติธรรม ที่ ทำบุคคลให้เป็นพราหมณ์ เขาเป็นผู้หยั่งลงอยู่ สยบอยู่ หมกมุ่นอยู่ ไม่ยอม เห็นโทษ ไม่มีปัญญาเครื่องสลัดออกบริโภคอยู่ ซึ่งกามคุณห้า ที่ กามฉันทะผูกมัดแล้ว เบื้องหน้าจากการตาย เพราะกายแตกทำลาย จะเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งพรหม ข้อนี้ไม่เป็น ฐานะที่จะมีได้ วาเสถะ เปรียบเหมือนแม่น้ำอจีรวดีน้ำเต็มเปี่ยมเสมอขอบฝั่ง การก้มลงดื่มได้ครั้งนั้นบุรุษผู้ต้องการฝั่งแสวงหาฝั่งไปยังฝั่งประสงค์จะข้าม ฝั่งไป เขากลับ นอนคลุก ตลอดศีรษะเสีย ที่ฝั่ง วาเสถะ ท่านจะสำคัญความ ข้อนั้นว่าอย่างไรบุรุษนั้นพึงไปถึงฝั่งโน้นจากฝั่งนี้แห่งแม่น้ำอจีรวดีได้หรือไม่ วาเสถะ ฉันใดก็เหมือนกัน นิว รณ์ นิวรณ์ ห้าเหล่านี้ ในอริยวินัย เครื่องปิด บ้าง เครื่องกั้นบ้าง เครื่องคลุมบ้าง เครื่องร้อยรัดบ้าง นิวรณ์ ห้าอะไรบ้างคือ กามฉันทะนิวรณ์ พยาบาทนิว รัน ถือ มิถินิรัน อุ ทันจะ กุจจะนิรัน วิจิ กิจฉา นิวัน วาเสถะ นิวรณ์ห้า เหล่านี้ ในอริยวินัยเรียกว่าเครื่องปิดบ้าง เครื่องกั้นบ้าง เครื่องคลุมบ้าง เครื่องร้อยรัดบ้าง วาเสถะ พวกพราหมณ์ ผู้ได้ไตร วิชาถูก กนิวรณ์ห้าเหล่านี้ปิดแล้ว กั้นแล้ว คลุมแล้ว ร้อยรัดแล้ว ก็ พราหมณ์ผู้ได้ ไตร วิชาเหล่านั้น และธรรมที่ทำด้วย ธรรม บุคคล ให้เป็นพราหมณ์เสีย สมาทานธรรมประพฤติธรรมที่ ไม่ทำบุคคลให้เป็นพราหมณ์ เขาถูก กนิวรณ์ห้าปิดแล้วกั้นแล้วคลุมแล้วร้อยรัดแล้ว เบื้องหน้าจากการตายเพราะ กายแตกทำลาย จะเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งพราหมณ์ข้อนี้ ไม่เป็นฐานะที่จะดีได้ ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ